มีทางบ้านถามมาว่า หากอยากเกิดมาเป็นคนที่มีจิตใจรักความถูกต้อง ต้องทำบุญอย่างไรครับ คุณโยมคนที่รักความถูกต้องก็คือไม่ลำเอียง ไม่มีอคติ ด้วยความรักชอบคนนี้ทำอะไรถูกหมด หรือไม่ลำเอียงเพราะความชัง ไม่ชอบคนนี้ทำอะไรผิดหมด ใส่แว่นสีดูเลย ไม่ลำเอียงด้วย ความกลัว เพราะกลัวน่ะ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวเรามีปัญหาแน่ก็เลยยอมทำเพราะกลัวจะมีภัยมาถึงตนทำในสิ่งที่รู้ว่าไม่ถูกเนี่ย อันที่สี่ก็คือว่า อคติเพราะความหลงคือความไม่รู้ถูกเขาหลอกอ่ะงั้นเราเองจะแก้ทั้ง4อย่างนี้ได้นะต้องศึกษาธรรมะเยอะๆตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมให้เราเป็นคนที่มีมาตรฐานทางใจที่ดีตั้งแต่ชาตินี้ไปเลยพยายามเอาใจนิ่งๆกลางๆมองอะไรอย่าไปมองด้วยอารมณ์ความชอบหรือไม่ชอบแต่ดูด้วยเหตุด้วยผลเปิดใจให้กว้างพินิจพิจารณาให้ดีก็จะแก้ทั้งความรักความชังความกลัวและความหลงได้เจริญพร